จำนวนเงินในระบบของท่านไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินเข้าสู่ระบบ
อ้าวเงินโทรศัพท์หมดแบบนี้ต้องเติมหน่อยละไม่งั้นโทรขอเงินแม่ไม่ได้แน่ๆเลย อ้าว ไหนหักกันแบบนี้ล่ะถ้าโทรหาแม่ก็ไม่พอเติมเน็ตอีกแน่เลย
ไม่เป็นไรยายไอซ์ฉันมีทางออก
แกจะซื้อบัตรเติมเงินใหม่ให้ยายไอได้ยังไงป๊อป
ไม่จ้าฉันมีที่เด็ดกว่านั้นจากการที่ฉันเรียนวิชา SCGE131 คณิตศาสตร์รอบตัวเราต้องมาประยุกต์ใช้เป็นประโยชน์สิ
ไหนแกลอง
แกก็ลองเติมบัตรเติมเงินโดยไม่ต้องซื้อใหม่สลับเลขหลักสองหลักก็ได้
จริงด้วย
เอาจริงดิมันจะได้จริงๆหรอ
ไม่ลองไม่รู้เนาะคณิตศาสตร์มันอยู่รอบตัว
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันลอง เจ๊ป๊อปแกมั่วปะเนี่ยมันบอกว่าไม่ได้
อ้าวฉันก็เคยทำได้นี่ มันคนเราก็มีผิดพลาดกันบ้างแหละ
อ้าวทุกคนทำอะไรกันครับ
พวกเรากำลังหาวิธีเติมเงินจากบัตรเติมเงินให้ได้หลายครั้งอยู่อะไตเติ้ลไตเติ้ลลองไหม
โหเพราะว่ามันยากอยู่นะคือเลขหลักอ่ะมันเยอะมากคือการที่เราจะสลับแล้วก็เติมให้ได้หลายๆครั้งอ่ะมันยากอยู่นะ งั้นเขาว่าเราไปหาคำตอบกันดีกว่าว่าจะทำได้ไหม
อันดับแรกนะคะ เครือข่ายการให้บริการแบ่งออกเป็น 2 ระบบค่ะ คือระบบ Postpay และระบบ Prepay ค่ะ ระบบ Postpay นะคะ คือระบบรายเดือน ส่วนระบบ Prepay ค่ะ คือระบบเติมเงิน
วันนี้เราจะมาพิจารณาระบบเติมเงิน 2 ระบบนะคะ นั่นก็คือ DTAC และ AIS One2Call เพื่อให้ได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
เครือข่ายแรกนะคะก็คือ DTAC และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของบัตรเติมเงิน เราจะเห็นได้ว่าหมายเลขบัตรเติมเงินมีหมายเลขเรียงต่อกัน เพราะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยบัตรเติมเงินเนี่ยจะถูกผลิตออกมาให้มีหมายเลขบัตรเรียงต่อกัน แต่เราจะสมมติฐานว่าหมายเลขต่อไปนั่นก็คือหมายเลข 59 เราจะสามารถคาดเดารหัสบัตรเติมเงินได้หรือไม่ จากตัวอย่างนะคะ เราจะเห็นได้ว่ารหัสบัตรเติมเงินไม่สัมพันธ์กับหมายเลขบัตรและไม่ใกล้เคียงกันเลย เราอาจกล่าวได้ว่ารหัสบัตรเติมเงินถูกเกิดขึ้นโดยวิธีการสุ่ม นั่นก็คือเราต้องเลือกตัวเลข 6 หลักที่เราสนใจ เพื่อเป็นรหัสบัตรเติมเงินให้กับหมายเลขนั้นๆ โดยแต่ละตัวเนี่ยสามารถเป็นได้ตั้งแต่0ถึง9และแต่ละตัวเนี่ยสามารถเลือกได้ถึง 10 วิธีเลยค่ะ และเราสามารถเลือกตัวเลข 6 หลักได้ถึง 1 ล้านวิธี แต่ในจำนวนนี้เนี่ยจะมีโอกาสถูกเพียงจำนวนเดียวเท่านั้น เท่ากับ 1 ในล้าน หรือโอกาสเทียบเท่ากับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เลยล่ะค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วระบบเติมเงินแบบ AIS 1-2 Call วิธีคิดแบบไหนบ้างอะ
ไม่ยากเลยครับ เช่นเดียวกับ DTAC เลยครับ ระบบการเติมเงินของ DTAC มี 2 ส่วนใช่ไหมก็คือส่วนที่เป็นรหัสบัตร 8 ตัวหน้า แล้วก็ส่วนที่เป็นหมายเลขบัตร 8 ตัวท้าย ข้อดีของมันก็คือนะครับ หมายเลขบัตร 8 ตัวหน้าเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันเหมือนกันทุกบัตรอยู่แล้ว เราแค่ต้องมาหาเพิ่มในส่วนที่เป็น หมายเลขบัตร 8 ตัวท้าย ซึ่งตัวเป็นตัวเลขทั้งหมด0ถึง9 8 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 10 ยกกำลัง 8 หรือว่าเท่ากับ 100 ล้านวิธีนั่นเองครับ แต่ที่ตลกก็คือไอ้100 ล้านวิธีเนี่ยจะมีแค่วิธีเดียวเท่านั้นนะครับที่มันถูก
จะเห็นได้ว่าโอกาสที่เราจะเลือกตัวเลขที่ถูกต้องนั้นมีโอกาสน้อยมากๆเลยค่ะ ก็คือ 1 ในแสนถึง 1 ในล้าน และถึงแม้ว่าเราจะคาดเดาตัวเลขไปเรื่อยๆ และอาจจะถูกเอง แต่เราไม่สามารถเดาเกินได้ 3 ครั้งค่ะ เพราะถ้าหากเรากดหมายเลขเกิน 3 ครั้ง หมายเลขมือถือของเราก็จะถูกระงับการใช้บริการค่ะ
แล้วถ้าเราเก็บบัตรเติมเงินที่ใช้แล้วไว้เรื่อยๆ จนกระทั่งหมายเลขเดิมถูกนำกลับมาใช้อีกครั้ง เราจะยังสามารถใช้รหัสบัตรเติมเงินเดิมเพื่อเติมเงินกลับเข้าไปใหม่ได้ไหมอะ
ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวล่ะค่ะ ด้วยแนวคิดที่ว่าตัวเลขก็น่าจะมีวันหมด แม้แต่หมายเลขโทรศัพท์ก็ยังมีการเวียนใช้ บัตรเติมเงินก็น่าจะคล้ายๆกัน แต่ต้องไม่ลืมว่าในปัจจุบัน หมายเลขโทรศัพท์มีเพียง 9 หลัก โดยนับจากหลังเลข0ดังนั้นการเพิ่มจำนวนหลักของหมายเลขโทรศัพท์ จึงต้องใช้ระยะเวลาและงบประมาณจำนวนมาก ซึ่งตรงกันข้ามกับการเพิ่มจำนวนหลักในกรณีของบัตรเติมเงินค่ะ เดี๋ยวเรามาลองพิจารณาบัตรเติมเงิน 2 ใบนี้กันดูนะคะ ใบแรกที่มีวันหมดอายุในเดือนมีนาคมปี 2005 จะเห็นได้ว่ามีหมายเลขบัตรเพียง 8 หลัก นั่นหมายความว่าหมายเลขบัตร 8 หลักเนี่ยถูกใช้ไปจนเกือบหมดแล้ว ส่วนใบที่ 2 ที่มีวันหมดอายุในเดือนกันยายนปี 2005 จะเห็นได้ว่าหมายเลขบัตรมีเพิ่มขึ้นถึง 9 หลัก เพราะว่าการเพิ่มจำนวนของหมายเลขบัตรเติมเงิน ไม่ได้ยุ่งยากเท่ากับการเพิ่มจำนวนหลักของหมายเลขโทรศัพท์ ดังนั้นในปัจจุบันจะยังไม่ปรากฏบัตรเติมเงินที่มีหมายเลขซ้ำเดิมออกขายสู่ท้องตลาดเลย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราไม่สามารถนำบัตรเติมเงินที่เก็บไว้แล้วนำมาเติมใหม่อีกครั้งได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอซ์ 6627015 อภิญญา น่วมนวลค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้ม 6627016 กัญญาณี จุ้ยเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะ แป้ง 6627017 กัลยา คำไล้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ป๊อป 6627018 จุฬาลักษณ์ อินชูค่ะ
สวัสดีครับ ไตเติ้ล 6627019 ฉัตรมงคล ทุมจีนครับ
สวัสดีค่ะ อีฟ 6627072 อัชราภรณ์ ไข่กระโทกค่ะ